วันนี้ส่งความสุดเอาลำโพงในห้องนี้ไปส่งมาไว้มาตอน
นี่ในห้องนี้เลยตัวตำนี้เลย หมอตำนี้หมอเดี๋ยวเพิ่งเอามาไหม
แข่งว่าอย่างว่าตัวไหนตัวนี้
เลืออยู่ห้าหกเครื่องแล้วหนู แล้วก็มีตัวที่ทอด power มาสามตัวแล้ว
โอ้ยพังไปตามเหรอ
ครับ มาวันอาทิตย์เนี่ยวันอาทิตย์เจอเครื่องแล้ว power เสีย มันเปิดได้ปกติอะไรพี่แต่ว่าพอลงโปรแกรมหรือว่าทำอะไรเดี๋ยวมันต้องนั่นมันดับ
นี่ไงถึงนี่ไม่ต้องล็อกเยอะนะ ไม่ใช่คอยมีอะไรติ๊กเกอร์นิดเดียวนะ นานแล้วล็อกนะไว้คัด ไม่ค่อยมีอะไรให้ล็อกมาเลย มีติ๊กเกอร์เป็นทางการนะไม่ต้องล็อกก็ได้ ปล่อยซึมนะ ห้องแม่งเป็น10 ปีอะ
อายุมันนั่นนะ
อืม